สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
We are out eating here in the morning. Where are we, Chilang?
เราอยู่ที่เจ๊เพ็ญก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงสูตรฮ่องเต้นะคะ ปราณบุรีค่ะ
Okay, we go inside and look. Here they have nice uh, table here.
มันจะมืดมืดหน่อยฝนตก
Look nice here. The kit kitchen. Same, same.
ค่ะ ของเขาเอาบะหมี่แห้งลวกเส้นสองก้อนจำได้ใช่ไหมคะ บะหมี่แห้งสองก้อนแล้วก็หมูสดอย่างเดียว หมูสดหมูตุ๋นด้วย แต่หมูตุ๋นคือคือถ้ามีกระดูกอ่อนก็ไม่เอาไม่เอากระดูกอ่อนค่ะ อ่า แล้วไม่ใส่ผักไม่ใส่อะไรเลยค่ะ แล้วก็อีกชามนึงก็เส้นหมี่ใส่อะไรทุกอย่างค่ะ
Oh, she cooking noodles here. Mm-hmm. Looking nice. Mm-hmm.
ที่รัก what about your food today?
Oh, I get noodle and uh, some pork here, different kind of pork. What is it, Chilang?
เป็นหมูสดนะคะกับหมูตุ๋นค่ะ
Mm-hmm.
ค่ะ
I try. Mm.
อร่อยไหมคะ
อร่อย Mm.
ว้าว
Mm-hmm.
อืม เส้นเขาจะนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็หมูก็นุ่มมากด้วย โอเค
Oh, Chilak, what kind of food you get here?
I get เอ่อเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่ขาว น้ำแดง หมู มีลูกชิ้นนะคะ หมูสด แล้วก็ตับ อันนี้อะไรเนี่ย เส้นจีคือเราใส่ทุกอย่าง แต่เขาจะไม่ใส่ทุกอย่าง
Uh-huh.
เขาจะใส่แค่หมูสดกับหมูตุ๋นนะคะใส่ซอส
Put put chili on.
Yes ใส่นิดหน่อยนะคะ อยากกินเผ็ดแต่กินเผ็ดมากไม่ได้ค่ะ
And a little sugar.
นิดหน่อย นิดหน่อย
Mm.
ใส่แค่นี้พอ
Tastes good.
Wait,
Try.
yeah, I try, I try, I try.
Mm. Oh, okay.
อร่อยค่ะอร่อย
Enjoy your food.
โอ้ที่รัก you double
Yeah, and this time I will uh, put a little uh, chili sauce.
ก็สั่งอีกนะคะ เพิ่มอีกจาน
Oh,
เพิ่มอีกถ้วยหนึ่ง
I like a little spicy here.
เบิ้ลสองชามแล้วค่ะ อ่า ชามนี้ใส่ซอสด้วย
Mm.
ก็จะมีสูตรซอสนะคะ ซอสพริกพิเศษ
See.
Mmm. อร่อย when you put sauce on.
เออ sure นี่นะคะ ตรงนี้ก็ร้านเจเพนนะคะ อยู่เลยแยกปานมานิดเดียว ภาพวันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย โอเคค่ะ
Oh, and here we can see the name. It's uh, in the middle of uh, Pranburi on the road. Nice parking here. And we finish uh, eating now. It tastes very good. อร่อย Mm, have a nice day.
Have a nice day ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.